สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาดูแปลงตัวอย่างค่ะ เราอยู่กันที่คลอง 22 องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ เฟสที่อยู่ชิดติดถนนลาดยางนะคะ และจุดที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ คือบริเวณแปลงตัวอย่างนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ 600 ตารางวานะคะ เราทำเป็นแปลงตัวอย่างนะคะ ก็ได้มีการขุดบ่อเป็นรูปทรงหัวใจนะคะ แล้วก็นำดินมาปรับถมบริเวณที่เราจะปลูกสร้างหรือจะจัดสวนนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้าก็จะชิดติดถนนลาดยางเลยนะคะ และด้านข้างนี้เราก็ทำเป็นคลองไส้ไก่ด้วยนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ นี่นะคะ เราขุดเป็นรูปทรงหัวใจนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงละประมาณ 400ถึง600 ตารางวานะคะ โซนด้านในนี้นะคะ ที่เราจะเปิดขายเร็วๆนี้นะคะ ก็จะเปิดขายวันที่เท่าไหร่นั้นก็รอติดตามนะคะ ซึ่งเปิดก่อนปีใหม่แน่นอนค่ะ และเนี่ยค่ะก็คือคลองไส้ไก่นะคะ ที่เชื่อมต่อกับบ่อรูปทรงหัวใจนี้นะคะ แต่โซนที่เราจะเปิดขายเนี่ยคือด้านในนี้นะคะ ราคานะคะก็จะอยู่ตั้งแต่ราคาตารางวาละ 1,900 บาท จนถึงตารางวาละ 2,900 บาทนะคะเนี่ยค่ะเรทราคาก็จะประมาณนี้นะคะ ท่านใดสนใจแปลงด้านในเนี่ยราคาเริ่มต้นเพียง 1,900 บาทต่อตารางวาเท่านั้นนะคะ เนื้อที่เริ่มต้นก็อยู่ที่ 400 ตารางวาค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรหาตุ๊กได้ค่ะ ที่เบอร์ 099-221-6289 นะคะ จุดสังเกตนะคะ ถ้าเราขับรถมาดูเองเนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับวัดปากคลองพระอาจารย์ โรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ การเดินทางนะคะก็อยู่ห่างจากแยกองครักษ์ก็ประมาณสัก 18 กิโลเมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ใกล้ๆกับรูปหัวใจนี้ก็จะมีกอไผ่ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่จะเป็นพื้นที่โล่งนะคะ เป็นท้องนานะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหน้านั้นเป็นถนนลาดยางค่ะ ก็มีรถสัญจรไปมาค่อนข้างเยอะนะคะ โซนด้านในนั้นนะคะ ก็จะเป็นแปลงนาพระเทพนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเรานะคะ ก่อนหน้านี้นะคะในช่วงเมษายนปี 2564 ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เปิดขายโซนแปลงด้านในนั้น มากกว่า100 ไร่เลยทีเดียวนะคะ เราก็เปิดขายแล้วก็ปิดการขายอย่างรวดเร็วนะคะ และตอนนี้นะคะคือเรามาเปิดโซนชิดติดถนนลาดยางเพิ่มนะคะ ท่านใดที่พลาดจากเฟสด้านในนะคะ ก็สามารถที่จะมาจับจองโซนชิดติดถนนลาดยางนี้ได้นะคะ ก็ทำธุรกิจได้ จะปลูกบ้านทำสวนนะคะ หรือจะทำโคกหนองนาโมเดลแบบนี้ก็ได้นะคะ สนใจรีบลงทะเบียนเลยค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กเบอร์โทร 099-221-6289 ค่ะ เพื่อรับผังและราคาที่ชัดเจนจากตุ๊กได้เลยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ